ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรที่เข้ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube จ่าทีม Channel ช่องสื่อกลางในการสืบสานรักษาและพัฒนาควายไทยเมื่อนี้ครับพี่น้องครับจ่าทีมพาพี่น้องมาอยู่ที่ อำเภอท่าแร่นะครับเอ้ยตำบลท่าแร่จังหวัดสกลนครนะครับพี่น้องครับมาเอาควายงามๆและค่ายดีคือเก่านะครับพี่น้องครับครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้จ่าทีมได้เห็นคลิปใหม่ๆพี่น้องเฮาได้รับชมไปตลอดนะครับไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาไปทำความรู้จักกันกับเจ้าของคอกเพิ่นครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมลุงนิมิตครับอยู่ตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ
ครับผมสถานที่ตั้งฟาร์ม
อยู่ หมู่ห้าครับ อยู่หมู่ห้าตำบลท่าแร่ครับเขาเอิ้นว่าวัดป่าพนาวัน
วัดป่าพนาวัน
เขตวัดป่าพนาวัน
นะครับขันไผไปบ่หอดมาบ่ถือกะ
ครับ
ปักหมุดที่วัดป่าพนาวันก็ได้นะพอเนาะ
ครับ
นะครับเบอร์โทรติดต่อครับ
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า แปด อ่า ห้า หก เจ็ด ศูนย์
ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้หน้าจอนะครับให้พี่น้องเข้าจะได้ บ่อยากจำนะครับผมกับสิมีหน้าจอให้นะครับมาทำความรู้จักกันกับตัวแรกนะครับแม่นี่ซื้อหยังครับพ่อ
แม่เอิ้นเพิ่นแต่แม่อ่าแม่แม่ยก
แม่ยกนะครับแม่ยกนี่เป็นพันธุกรรมของ
อ่าสายยก
ใบหยกเนาะสายใบหยกคือก็คือแม่เนี่ยเป็นลูกของ
ใบยก หยกมงคล
ยกมงคลนะครับของโชคเนรมิตฟาร์มปัจจุบันอายุ
ครับ อายุเพิ่นในปีเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่ละ
ปีเจ็ดเดือนปีแปดเดือนนะครับกับประมาณยี่สิบเดือนสิบ
ครับ
สิบเก้าถึงยี่สิบเดือน
ครับ
นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องครับเป็นควายสาวนะครับเป็นลูกของใบยกนะครับพี่น้องครับ เอกสารใบหลอดนี่ตอนที่เฮาซื้อมานี่มันหายนะพอเนาะ
อ่า มันหาย
มันหายนะครับแต่ว่า เป็นการยืนยันนะครับเป็นลูกของ
หยกมงคลครับ
ยกมงคลจริงๆนะครับเบื้องที่หน้าตานะครับผมนี่ครับลูกลูกหยกมงคลหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาสวยๆใสๆ
ครับสายใบยก ครับ
นะครับเบื้องลักษณะต้นโตนะครับส่วนสูงเพิ่นก็อยู่ที่ร้อยสามสิบนะพอเนาะ
เนื้อหนังดี ครับร้อยสามสิบบวกลบนี่ละ
นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบบวกลบนะครับพี่น้องครับร้อยสามสิบบวกลบนะครับส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่ประมาณนี้นะครับเป็นควายที่ อ้วนนะครับอ้วนหนานะครับเบื้องลักษณะ
ครับเนื้อหนังดี
นะครับเมื่อนี้ พี่น้องครับพอเราจะเปิดราคาพี่น้องเข้าได้ไปครอบครองนะครับผมเป็นการเปิดแบงค์นะพอเนาะเพราะว่าควายในคอกหลาย
ครับ ครับหลายหลาย
<laughs> หลายตัวนะครับเป็นการเปิดแบงค์ให้พี่น้องเข้าได้ไปพัฒนาต่อ
ครับ ครับ
นะครับเป็นควาย สายสายใบหยกนะครับใบหยกพี่น้องที่เขามาใหม่อาจจะบ่รู้จักใบหยกใบหยกคือควายงามนะครับที่แพงที่สุดณตอนนั้นนะครับอยู่ที่บิ๊กไอฟาร์มนะครับตอนนั้น
ครับ
ตั้งแต่สมัยตะกี้นี่ใบยกค่าตัวนั้นสิประมาณห้าล้านบาทนะครับผมเป็นควายที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะตอนนั้นนะครับแล้วก็เป็นสายในตำนานนะครับก็คือสายความงามนะครับผมความงามนะครับ
เนื้อเนื้อหนังดีเพิ่นนี่
เนื้อหนังก็ดีนะครับแข้งขาก็ใหญ่
โอ้ยสมุด หนังนาซาใหญ่
แข้งขาเล็บเล็บดีเบิดเพิ่นมีตำหนิหยังบ่ครับพ่อ
ครับ บ่มีบ่มีตำหนิบ่มีจักอย่างประกันตำหนิครับ
บ่มีตำหนินะครับประกันตำหนิ ให้เบิ่งทุกหม่องทุกบอนนะครับผมข้อ
ครับ
นะครับข้อใหญ่นะครับ นี่ขนพี่น้องครับควายสีใหญ่ไปหนาเพิ่นว่า ขนที่ซี่ขึ้นจังซี่ครับ ขนเพิ่นที่ซี่ขึ้นไปข้างหน้า
ครับแม่น
ครับ ควายสีใหญ่ไปหนานะครับ
ถ้าถึงสองปีนี้อายุสองปีเพิ่นก็อายุเนื้อหนังสิดีกว่านี้หลายอยู่
เบิ่งตาดหลังเพิ่นนะครับพี่น้องครับเบิ่งตาดหลัง หลังบักใหญ่เลยนะครับเงาท้ายเงาหางนะครับจิ้ม นะครับแข้งขานะครับบ่ทุกบ่ถอนพี่น้องครับปลายหางใหญ่นะครับปลายหางเงานะครับหางเงาดกลาม
ครับ
นะครับ กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับเรียบเรียบดีเบิดนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจน นะครับชัดเจนดีนะครับอ่ะแม่สาวอายุสิบเก้าเดือนนะครับจะเข้ายี่สิบเดือน นะครับเป็นลูกของใบหยกนะครับพ่อเปิดไว้ที่ราคา
อยู่ของคุณ สี่แสนแปดแปดพันครับเออสี่หมื่นแปดพันด้วย
สี่หมื่นนะครับสี่หมื่นแปดพันบาท
ครับ
นะครับพี่น้องครับสี่หมื่นแปดพันบาท
ต่อรองได้ครับ
นะครับ ราคาห้องต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้
นะครับพี่น้องเสียเอาไปนะครับพ่อเพิ่นบอกกินข้าวค่ำเดียวนะครับพี่น้องครับมาซื้อโทรมาสอบถามต่อรองราคากันได้นะครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันโทรมาแลกเปลี่ยน
ครับ ครับครับ
เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้นะพ่อเนาะ
ครับแม่น
นะครับโทรมาเล่นน้ำกันนะครับ
คุยกันคุยกัน
คนเลี้ยงเลี้ยงควายคือกัน
ครับคนเลี้ยงควายคือกันต่อรองกันได้
นะครับโทรมา อ่าโทรมาเล่นโทรมาบอกนัวหัวมวนอยากสิเขามาเยี่ยมคอกเยี่ยมฟาร์มนะครับอยากจะเขามาเบิ่งอยู่ในคอกในฟาร์มพ่อก็มีอยู่ยี่สิบกว่าตัว
ครับ
นะครับสามารถ เอ่อเขามาเลือกชมตัวอื่นได้อีกนะพ่อเนาะ
เลือกชมครับได้ได้
นะครับตัวนี้นี่
ได้ทุกโตครับ
สี่หมื่นแปดพันบาทนะครับพี่น้องครับสาย
ครับ
ยกมงคลนะครับเป็นลูกยกมงคลโชคในมิตรฟาร์มนะครับอ่ะ
ครับ
นะครับสี่หมื่นแปดพันบาทเด้อเอาให้เบิ่งชัดๆนะครับ ชัดๆเต็มๆ
เอาจุ
ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับพี่น้องครับอ่ะบวกลบนะครับ
เอาเพิ่นย่างย่างจักหน่อยบ่
อ่ะยางยางยางให้เบิ่งนะครับอ่ะโชว์โชว์ยางโชว์
เอา ย่างบ่เบิ่ง
อ่ะบ่ทกบ่ถอนนะครับเด้อยางงามนะครับพี่น้องครับเห็นบ่
มา
การทายางของควายงามนะครับผมอ่ายางจะบ่เตะซ้ายเตะขวานะครับเพิ่นยางยางดีนะครับบ่ทกบ่ถอนนะครับยางจะบ่เป๋นะครับ
เพิ่นบ่เคยบ่เคยอันนั้นบ่เคยจับเพิ่นอันนั้นจักเทื่อ
อู้ยถ่ายไหม
เนื้อหนังบ่ต้องห่วงเลยแหละ
เนาะพอเนาะ
<laughs> โอ้ยเนื้อหนังดีหลังตรง
เนาะ ได้กินหัวอาหารจักเทื่อป่ะครับเนี่ย
บ่ได้กินธรรมชาติหญ้ากับเฟืองเท่านั้น
กินได้หญ้าล้วนๆเลย มาพี่น้องครับเอาไปอัด
ถ้าได้กินอันนั้นแหละ
ไปอัดยาทายนะครับไปอัดหญ้าอัดเฟืองอัดหัวอาหารเข้าไปอ้วนตับเลยเด้เนี่ยเนาะพอเนาะ
ครับ ครับ ควายบ่ทันได้ขึ้นจักเทื่อดอก บ่ทันได้เป็นสัตว์
ค่อยสาวหน่อย
ควายสาวน้อย
นะครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งคว่ำเบิ้งอ่าง
แต่สีสูงสีสูงสีนาขึ้นกว่านี้อยู่
แมนอยู่ครับ
ช่วงนี้มันควายมันยังอันนั้น
เพราะว่าเนื้อหนังเพิ่นยังหย่อนๆอยู่เลยนะครับ
ครับ
โอ้ย เบิ่งไงตันจือลือวันสายเพชรอุดรนะครับผม
<laughs> เนื้อหนังดีเพื่อนนี่หนังนาซาใหญ่
เอิกบักพร้าวเพิ่นหั่งเผิง
ครับ
งามดีขนาดเลยนะครับ ข้างหน้าตาโลดนะครับ เมื่อนี้พอมีจักโตครับ
มีอยู่สองตัวที่สิเปิดนี่ครับ
สองโต ที่จะเปิดให้เนาะ
ครับเป็นควายตัวนั้นเป็นควายตัวผู้ผู้น้อย
เอาไปเบิงเบิงอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับครับเอา
อันนี้ปล่อยเพิ่นยางเลยครับ
เอายายนี่ ยาย ยาย เดี๋ยวเอาตัวนั้น
อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นข้วยเถิกน้อยนะครับ ข้วยเถิกน้อย อ่ะ พอยืนอยู่หันแล้วครับ เห็นเทิงเนี่ยอ่ะข้วยเถิกน้อยตัวนี้นะครับผมเป็นพันธุกรรมของ
เบิ้มพันล้าน
เบิ้มพันล้านนะครับพี่น้องครับ
ลูกเบิ้มพันล้าน
เป็นลูกเบิ้มพันล้านนะครับเอกสารใบหลอดตัวนี้ครบเด้อนะครับเพราะว่าเป็นควายออกจากลูกคอกนะพอเนาะ
ครบครับ ครับครับ
นะครับเป็นควายลูกคอกแม่เพิ่นสูงหลายปานไหนครับ
สูงร้อยสี่สิบสี่
แม่สูงร้อยสี่สิบสี่ครับพี่น้องครับเป็นลูกเบิ่มพันล้านพร้อมนะครับแล้วที่นี่อายุเพิ่นจักเดือน
ครับ แข้งขาใหญ่ อายุเพิ่นผู้ดีเต็มปีนี่ล่ะ
หนึ่งปีพอดีนะครับพี่น้องครับหนึ่งปีพอดีอ่าเบิ่ง
ครับ แข้งขาใหญ่ตัวนี้
นะครับควายน้อยนะครับอายุหนึ่งขวบพอดีนะครับเป็นควายเถิกพอพันธุ์นะครับ
ครับ
เกิดจากแม่ที่มีส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เซน
ครับ
นะครับ
แม่นไผเอาที่จะเอาไปจับสัตว์บ่หรือว่าไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์ไปทั้งหน้ากะ
อืม
หน้าตาดีแข้งขาใหญ่
นะครับ อ่ะ
เนื้อหนังดี
สำหรับพี่น้องที่เลี้ยงควายใหม่นะครับอาจจะไม่มีความรู้ในด้านของ เอ่อการจับสัตว์ควายนะพ่อเนาะการการจับสัตว์ควายนะครับเอาควายพอพันธุ์ควายเถิกหน่อยนะครับไปยางน้ำก้นนะครับไปดมกินไปจับสัตว์นะครับห้องก็สิหูว่าตัวใดขึ้นนะครับอ่ะเป็นควายที่มีลักษณะลำตัวดีนะครับแข้งขาใหญ่นะครับอายุแค่ปีเดียวเอง
ครับครับ แข้งขาใหญ่ สิใหญ่ไปหน้าอยู่เพิ่น
นะครับ ตาเบื้องตานกเป็ดน้ำนะครับพี่น้องครับตานกเป็ดน้ำเด้อ
ครับ
นะครับ อ่าเบื้องลักษณะนะครับเขาเขาใหญ่นะครับเขาใหญ่นะครับ
เขาใหญ่
เขาใหญ่นะครับฝ่ามือหนึ่งนะครับฝ่ามือหนึ่งแล้วนะครับ โคนเขาใหญ่มากนะครับ
ครับ
แม่ส่วนสูงร้อยสี่สิบสี่เส้นนะครับพี่น้องครับ อ่ะกระดูกแข้งขาแล้วก็เป็นลูกของเบิ่มพันล้านพร้อมนะครับเบื้องแข้งขา
มีใบมีหลอดครบ
เล็บเล็บนะครับดีเบิดเลยนะครับ
น่านน่ะ
โอ้ยตื่นตื่นว่าเป็นยังพ่อเพิ่นย่งไปละ อ่ะ อ่าถือแดดนี้สียังสีควายหน่อยด้วยครับเด้อนะครับเหลืองอุ้ยหุ้ยนะครับ
ครับ มัน น้ำที่เพิ่นนอนอยู่นะมันเป็นน้ำแดงๆนะ
อ๋อคือน้ำน้ำที่นอนเพิ่นเป็นน้ำดินจังซี่เนาะ
ครับ น้ำ มันเป็นน้ำแดงๆขุ่นๆสีเพิ่นเลยบ่ออกสีทองปานใด
อืมก็ได้ออกท้องๆแดงๆเนี่ยจักหน่อยนะครับ
ครับ
อ่านะครับ เพิ่นรำคาญเนาะแม่งวันเจาะจับขาเพิ่น
แมงแมงหลายแมงหลายแมงวันเลือกหลาย
นะครับอ่ะเป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับเบิงไทย นะครับนี่ลักษณะเด่นของเบิ่มพันล้าน นะครับก็คือไทยบานๆใหญ่ๆนะครับเบิ่งเงาหางเพิ่นนะครับ
อยู่
เงาหางใหญ่ปลายหางยาวนะครับสายเบิ่มพันล้าน พี่น้องที่เขามาเลี้ยงไม้นะครับอยากเอาไปไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับคุ้มขอคุ้มฝูงนะครับไว้เช็คซัดเช็คเกอร์นะครับควายในฟาร์มนะครับสามารถเอาไปได้นะครับเป็น
เซ็กซัสเป็นแล้วเพิ่นนี่
ดมดมกินได้แล้วนะครับ
โอ้ยดมแล้วเออมีแต่สิปีนขึ้นอย่างเดียว ขึ้นโคมเลยแหละ <laughs> แต่เพิ่นหักยังบ่เป็นดอกแต่เพิ่นหัก
โคมซื้อ
ขึ้นโคมซื่อๆ
อู้แข้งขาไหมเอิกบักเผา
อยู่
พ่อเปิดไลฟ์ไปไหนครับนี่
ตัวนี้เบา
ครับ
โอ้ อันนี้เปิดอยู่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาท
ครับต่อรองกันได้
นะครับพี่น้องครับสี่หมื่นเจ็ดพันราคาห้องต่อรองได้พี่น้องครับพันธุกรรมพอคือเบิ่มพันล้าน
มีใบมีหลอด
พันธุกรรมแม่นี่ส่วนสูงร้อยสี่สิบสี่
ยายเอาใบเอาใบมา
เอกสารใบหลอดครบนะครับแม่เพื่อนนี่เป็นสายใดครับพ่อ
อันนี้บอกเป็นสาย พัฒนานี่แหละครับ <laughs> มันย่านย่าน
<laughs> ตกใจ
ย่านปกติมันสิหู้กัน
เอาพี่น้องครับเอกสารใบหลอดครบเด้อนี่หลอดนะครับเอกสารนะครับลูกเบิ่มพันล้าน นะครับลูกเบิ่มพันล้านนะครับ เพิ่นคลอดเมื่อยี่สิบหกสิงหานะครับคลอดเดือนสิงหาเดือนนี้กับเดือนกันยา นะครับพี่น้องครับอ่ะหนึ่งขวบพอดีนะครับเอกสารใบหลอดครบเปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันราคาห้องต่อรองได้ป๊าดเออเอาไปเอาไปฝึกยืนนี่ยืนดีขนาดเลยเนี่ย
ครับ
ยืนงามเมื่อกี้นี่เห็นถ่ายเห็นเพิ่นทาเพิ่นยืด ยืดไปทางถ่ายนะครับโอ้
อยู่ โอ้เพิ่น เพิ่นตื่นกล้อง <laughs> ปกติเป็นควายหู้
ทั้งตื่นกล่องทั้งแม่งแม่งจับขาเพิ่น
เลือกเลือกจับเลือกลายผู้
อ่ะแม่งเหลือบนะครับเหลือบจับขาเพิ่นมันเลยอยู่ซื้อบ่ได้ นะครับ
เออ
สี่หมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องครับลูกเบิ่มพันล้านตัวนี้นะครับอ่ะใครสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองราคานะครับกับพ่อเพิ่นได้นะครับพี่น้องครับมา อ่ะพ่อบ่เป็นหยังครับปล่อยปล่อยเลยครับปล่อยเพิ่นยางเลย นะครับสียังสีทองทองค่อยหน่อยอยู่เด้อครับเด้อ พี่น้องนะครับสียังสีทองทองสีค่อยหน่อยอยู่ นะครับอ่ะ สี่หมื่นเจ็ดพันลูกเบิ่มพันล้านเกิดจากแม่ส่วนสูงร้อยสี่สิบสี่เส้น นะครับอ่ะ
แข้งขาใหญ่ดีเพิ่นนี่
ย่างดี นะครับย่างหนาดี
ยะ ยะ อยู่
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาห้องต่อรองได้พี่น้องครับอ่ารอรอ
ต่อรองได้ครับราคาอันนั้นจะซื้อ
งาม นะครับ
ถ้านั้นคุยกันได้
ราคาว่าไหวนะครับว่าไหว
ครับ
นะครับอ่า พ่อเชิญทางนี้นะครับ เป็นไปเป็นมาอย่างไรพ่อจึงได้มาเลี้ยงควายนี่ครับนี่
อ๋ออันนี้บอก คืออันนั้น มักในของควายก็เลยได้มาเลี้ยงมักของมัน
มัก
มัก
เป็นคนที่มักควายอยู่แล้ว
คือ เป็นคนที่มักควายพ่อ
นะครับผูกพันกับควายมาแต่น้อยยังสิพ่อ
พ่อเคยเลี้ยง
อืม
รุ่นพ่อเราเคยเลี้ยงเคยอย่างเคยมีควาย
ครับ
ก็เลยเฮาไปหาเห็ดอย่างอื่นก็ ต้องอยากมาเลี้ยงควาย พอเบิ่งมันแล้วก็หลงใหลในอันนั้นของมัน
หลงไหลในอัตลักษณ์หลงไหลใน
อัตลักษณ์ของมันความงามของมันตนโต
ตนโตความงาม
เวลาเลี้ยงไปแล้วเฮานี่ ไปไสก็ต้องขึ้นฮอดมัน
<laughs> ไปใส่ก็ได้บ่โดนนั่นว่าต้องกลับมาหาเนาะ
เลี้ยง แม่นขึ้นฮอดมัน ต้องได้ออกมาเบิ่งมาครัวต้องได้มาอันนั้น
เอานะครับตัวนี้ เอ่อสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับตัวแรกสี่หมื่นแปดนั่นเพราะว่า
ครับ
ตัวแรกสี่หมื่นแปดตัวแม่นั่นนะครับตัวนี้
ครับครับตัวแม่สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นเจ็ดนะครับตัวนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามต่อรองราคาเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่หน้าจอนะครับพี่น้องครับขึ้นไปให้ที่หน้าจอแล้วเบอร์โทรศัพท์
เพิ่นฮ้อน ฮ้อนแดดเนี่ย
นอนแดดครับ พ่อครับก่อนก่อนก่อนจบคลิปพ่อมีหยังฝากพี่น้องเขาบ่ครับ
โอ้ กะบ่มีหยังกะเกษตรกรเฮาถ้าไผมัก พัฒนาควายกะ เริ่มจากควายพื้นบ้านของเฮานี่เฮาก็ไปผสมพ่อพันธุ์ที่ของเขามีเฮายังบ่มีพ่อพันธุ์ก็ไปผสมน้ำเขาก่อน เพื่อเฮามาพัฒนาเพื่อ ต่อยอดไป ถ้าเฮาเลี้ยงควายแต่พื้นบ้านเฮาหลายมันก็เป็นควายเนื้อหมดถ้าไผหลงใหลในความงามของควายก็ อ่าเลี้ยงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับขอฝาก เกษตรกรคู่คนแบบนั้นละไผมักอยากเลี้ยงควายก็ได้
ครับซื้อ
พัฒนากันไปเรื่อยๆ
อ่ะพี่น้องครับซื้อฟาร์มพอซื้ออย่างนะครับ
โอ้ตัวนั้นเพิ่งแล้วบ่ทันได้ตั้งฟาร์มบ่ทันได้ตั้งซื้อ
เอาว่าตั้งซื้อฟาร์มเนาะ
บ่ทันได้ตั้งซื้อ
อ่านะครับใครสนใจนะครับเขามาติดต่อสอบถามพ่อเพิ่นได้นะครับพี่น้องครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่จ่าทีมขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับโทรมาเล่นโทรมาเว้านะครับโทรมาเบิ่งเขามาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้นะครับพี่น้องละแวกใกล้เคียงนะครับทางไกลทางไกลนะครับติดต่อสอบถามพ่อเพิ่นมานะครับสำหรับมื้อนี้ก็จ่าทีมกับคุณพ่อเพิ่นนะครับขอลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับโทรมาคุยกันได้